ฟังแต่เสียงแค้นหล่อนๆเบิ่งเนาะแม่จักหน่อยเนาะ นี่เพิ่นพาล่ำจังที่สมัยตะกี้แต่ก่อนเอาจักน้อยสักก่อนเนาะแม่เนาะเพราะว่าพ่อได้ยินเสียงแค้นจักหน่อย โดนตีใส่จักว่ามันเป่าหรือบ่เป่าหมอแค้นก็ได้อยากฟังเสียงแค้นซะเด้ เอาอันนี้สากอนนอละนายเอาอันนี้สากอนนอละนายบัลลายายคำก็บ่ต่อเติมตามเลียงละว่าเดียงหัวก็บ่รอฟังบ้านไม่เดียงหัวก็รอฟังบ้านไม่เด้อสัตว์ไทยละพี่น้องฟังบ้านบ่อนเดินโอ้ยนั่นนา นั่นนาจังว่าว่าต่อนั้นเดินต่อกิตนั้นตามละนิทานในบทศาสนาเฮานี่พระองค์มีคำใส่ในคาถาสวดว่าพออาจารย์บุญมาเป็นละผู้คิดผู้ก่อในส่วนบ่อนเดินฟ้าแล้วขึ้นโคเงินในรัตนสาบขึ้นนาโมสามนมอนเดินเสือนนั้นดวงในเกตนั้นนั่นมันเงาสปามีคาถามากล้วนโบมนสุนเนวปาปาลิบนั่นแล้วเป็นสื่อเจตนามีเกศสูตรเจตหลักจนสมาเนนให้ปาแล้วลีลาไรโบดอนสอนเราบอนนั่นเด้อขนั่นเด้อนั่นเด้อบอนนั่นนักนั่นนานั่นนาพระพุทธเจ้าเดินเข้าก่อนเขาฟังลำตีสีเว้าสูตรเราเกตนั้นอันเลียดกะละมันมีที่ทันหันจอดงนี้น้อไก่อ่างเกตนั้นเก่าใส่ปาหูสูตรเก่าไว้สมัยนั้นจังมีดงน้อยนี่ดงน้อยนี่บ่อยู่ไกลอยู่ไกลพ่อใหญ่สับสนละซื้อบาดงมงคลสูตรเดิมไปพ่อดงนี่เป็นกัวคอเทียมบันดามาจวดมูลมนุษย์เขาหลอมมาน้อมใจธรรมแต่พระพุทธเจ้าพักอยู่เชตุวันในมหาวิหารยานสวัสดีกวงพากะลามาชมล้อมตามมาตาประเสริฐมงคลเลือดแท้ๆจากก่ออินดีอยู่ในวัดเงกวางปราสาทเสตวันลำเตยเดินดงลาบลาตามน้ำเขาบลานั่นแหละ นั่นแล้วว่าไปเดินโนเขาไปเขาเกินเนินคำเดินตามคำของพระพุทธท่านเจ้าเฮานั้นจังดีท่านพระองค์จังสีบอกแก่เทวดามีภูมิมาเทวดาถึงลูกค้าเทวดาอากาศเทวดารับฟังตอนนั้นมีทั้งนรชนจากเริ่มที่ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่อยู่ในดงป่าไม้ ป่าไม้สมัยนั้นเขาถามถามลาพระพุทธเจ้าถึงหมวดมงคลแม่นไก่อย่างมงคลประเสริฐไหลจากคอท่านจังย่อเอาพันมงคลสวดใส่สามสิบแปดคอใส่ในหันโซนแนวออกจากหันบ่แล้วเดินต่อบ่ล้อหยุดเกียรตามนานในพูดสวดมนต์แรงเศร้าตรงนี้มีน้ำเบารัตนังไตรสูตรรัตนาก่อขึ้นสามแก้วน้อยใสไตรสารนากาไว้สามอย่างทางเดินท่านลาพระองค์มองเมือน มองเมือน มองเมือน มองเหมือนป่าดงพวกนั้นมีดงคาถากันสามันต่อพอมีพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนังตรงพรมันยากยุงเลี้ยมยุงปวดหัวบ่แม่นเดินชัวชัวอีพ่อใหญ่เกตตำนั้นอันเดชการล้างหลังป่าดงพงหายมาแล้วลิ้นลาใหญ่ไก่หนีจากที่เขาใส่ดงอาการลันยันเนียยำมีตามมันในมานาเนนสวนโอ้ยนั่นนานั่นนาลูกกาจาดปานาละสับสอดหน้านะมีสังกามีเห็นเตาแลนแดนนั้นดงนี้มีสังสกพีมันน้ำไหล น้ำไหลเจ้าคนไปบ่ได้บ่ได้เดินให้อยู่ไกล ฟังจังสี่อยากบ่อยากไล่เนาะแม่เนาะ เอาอาหารนี้ดงพระองค์อยู่ข้างกลางป่าพระท่านหนีเข้าสู่โรงยานี้สวดกันดีให้เพื่อเมตตาถึงไงไกลไปถึงเราเพื่อเมตตาถึงไงไกลไปถึงเราดงนั่นนาพระพุทธเจ้าเดินเข้าป่าพีพ่อเมื่อออกจากนี้ลัดใส่พระปริตพ่อเมื่อออกจากนี้ลัดใส่พระปริตมอนลาปานลีไปพูดผีนอนคิดบ่เศร้าเล่งเศร้าฟังเสียงเขานอนให้ลงไหลในป่าจมข้าถาพวงไว้พี่ให้บอนมีดงน้อยนี่ซื้อว่าดงนะโมดงไว้นี่ซื้อว่าดงนะโมดงอิติปิโสวานะโมทั้งเก้าว่าแล้วลีลาเขายันทุนเขาปองเอาสินเลียเอาสินลีทิฏฐิสอดกองเพียนมองปานาโอ้ยนั่นนา นั่นนามีสังกันตามว่าอยู่นาปิ่นป่าไผ่สุนป่าโยตะกะบาโมอัปภลาเรภากาตูเป่าปุโตเขาโตเขาก็สิมีน้ำว่าเกียรตินั้นเป็นเราสามพุทเทก็เขาเน่าสนยังไก่มีเกียรติตรงป่าไม่เกียรติสุดในหลักลำเตเดินเห็นขากป่ารุงพงเป้าป่าแล้วติดตามก็ไปเกียรติตรงว่าใสมีมงคลลาสูตรอาณาตติยสูตรวาสาคาสูตรสวรำใดเตรียมมีออกจากนี้ลัดใสเอวามีเอามาเย้าเถอะ ออกจากนี้ละใช่ว่ามีอันนาตาปิติไปคงตนโดนไว้จนเป็นเจตวันของอารามหลวงสูงอยู่เขาใส่รุงพระโหเทมบานดานางเขานางเขาปลานกวางบอนไปปูชาจาปูชานียันนางเอตัมมังคละมุตตัมมังเอตัมมังคละมุตตัมมังบอนที่จานั้นจาจังว่าพาลานังจังมงคลใส่จังสำรวมอินทรีย์ใดเศร้าหันใจลงยาวว่า จมคาถา บนพระพุทธเจ้า แสดงเข้าโมคธรรม ว่าพุทธังสรณังคัจฉามิข้าพระเจ้าขอถึงซึ่งพระพุทธว่าธัมมังสรณังคัจฉามิข้าพระเจ้าขอถึงซึ่งพระธรรมว่าสังฆังสรณังคัจฉามิข้าพระเจ้าขอถึงซึ่งพระสงฆ์บนพระองค์อดกันบอนที่มันคมกาบอนหูตาสีสว่างเมียใหญ่เอ้ยล่างพระพุทธเจ้าเฮาสิได้ว่าหน่วยชั้นมีจตุตฌานมัชฌิมฌานปัจฉิมฌานสู่สุคติสันบอนนี่มาอดกันหาดวงธรรมอีเมียใหญ่ อดเป่าละพระชิวหาพระหัตถะพระชานุพระบันเพลงเสียงสู่ใส่แต่ธรรมพอฉันเขาซ้ำอีพ่อใหญ่แสวงหาจนกายาพงเฮาเอ้ย เอ้ยเสียเราเหลืองสีตายแล้ว เสียสิบห้าวันพุ่นแล้วแสวงแนวผลประโยชน์ย่นร่างกายย่อยแห่งหาได้กะบ่ มีเทวดาหลักพระอินทาเพิ่นจังสีออกผวดมาแปลงกายใบเอาพินทั้งสามสายดีดใส่หูพระองค์เจ้าแปลงเป็นเทวดาเฝ้าเป็นเงางามอยู่ในป่าเสียงพินดังขึ้นมาเคียงเบิ่งเสียงแกบแกงแสดงให้ว่าท่านฟัง พอดีเข่งเสียงน้อยเลยมาขาดจนสุดเสียงจนกลายเป็นสำเนียงจนขาดไปเสียงน้อย เข่งใส่กังจับจอยเสียงพลอยพลอยดังมวนมวนแม่ใหญ่เอ่ยเข่งเสียงไงเข้าสวนเอ้ยเอ้ยสวนเสือน เสือนละพาไทย โอ้ยสวนเสือนเสือนละพาไทย โอ้ย น้อยลันนาม ละพอดีสำนึกได้เลยเห็นปองบนธรรมะเลยมาละทั้งทำเพียรทานเป่าหวดกันจังกลับมาฉันเขาฉันอาหารนาทางไม่สัมมาบันละลึกได้หนทางให้ละลึกเห็นคือหนทางทางแปดสินมองเห็นป้องกรรมฐานนี่แม่เอ๋ยหนึ่งสัมมาทิฏฐิสองสัมมาสังกัปปะสามสัมมาวาจาสี่สัมมากัมมันตะห้าสัมมาอาชีวะหกสัมมาวายามาเกตสัมมาสติแล้วแปดสัมมาสมาธิละเลือกไปเล่งพอพระองค์จะเป่าคอเอาคาถาตั้งใจไหม ในขณะครั้งนั้นพวกหมู่ปัญจวัคคีย์จังค่อยได้เห็นใจท่านได้เพียนนี้เป็นต้นวานยากลทัญญาพระปฏิยะมหานามะอัจฉริสาวกนี้ที่เตียนท่านพระองค์เฮาว่าทางไทยคำเพี้ยนบ่เทียงทำจริงแท้พระองค์หาหนทางแก่มาทำเพี้ยนทางเดือนไม่สวดคาถาในป่าไม่ สำเร็จได้ แม่ละบ่ยัง สำเร็จได้ แม่ละบ่ยังบัวลอยวาง โอ้ยนอ โอ้ยนอ ลันนา เอาใส่ตะแคงเนี่ยมันสุดสาวสะก่อนแกแม่นมันทองยากสะก่อนล่ำนี่ข่อยทองมักคักให้ข่อยล่ำซะตัว
ล่ำรวดเพราะท่านมีผู้ว่าดอกเดียวเนี่ย
เพิ่นปรับ คันมันไกลเวลายานเพิ่นปรับยานผู้ใหญ่บ้านปรับ
โอ้ยเพิ่นบ่ปรับดอกเพิ่นว่าหังดีตอนนาฬิกาของต้องได้หาทุ่มครึ่งหนึ่งไหม
โอ้ยแค่นี้ก็จะเป็นเป้าดีเนาะปากลานี่ก็ได้ <laughs> เอาอันนี้ต่อจากนั้นละกันตั้งยังมูกรรมฐานว่าในเกียรติตำนานสวดมนต์แรงเศร้าเอายันนี้ลองหน้าแปะคนตีในป่าเอายันนี้หลอกหน้ากันตีในป่าชี้ลัดนาชาชาจามัดสากุศลาบอกสินทางเวียนหมูเขาพอดีลัดเลี้ยงเขาในบุงบูดอนพาหงเป็นคนควันจาหงไปพร้อมยาโตหังน้ำสอนสกะหวงใส่ท่านดาทาสิเมท่านดาทาสิเมเป็นบูถือว่างางน้ำคนไหลเห็นราชันตูโรดเตียนเหียนเลียนเตียนเลียนท่านลาจะตัวว่าโจรลาตัวว่าเป็นผู้รอดป่าไม่เหี่ยวไม่น้อยน้ำอาปูอมเป้าน้ำในแม่กระแสสินยังกินจียังบาฝนตกลิ้นแผ่นดินจนอย่างนี้เทมีเป็นแรงได้ใบเสียมกุดก้นยังสวดมนต์จบว่ารงป่าไม่พี่ให้สัวเซลเอากระจาไม่ยาบุญเหลียวบุญละพวานเอาบินตาปาดขังทำวัดดงเดินพารันจนเป็นดงกวางกันกีวลังป่าป่าจนเป็นดงกวางกันกีวลังป่าป่าจีลาดนาชาจาใส่บอนนอนบอนถึงถึงเข้าป่าไผ่หน่อยดอกพ่อหน่อยดอกแม่หน่อยหมอลำสินได้อื่นใส่เกียรตินั้นพ่อมันเป็นภูมิฐานบวชเรียนเขียนพ่อลำเตะก็เห็นบ่เจตนั้นพระเรามูลพระพุทธเจ้าในนี่สู่ตัว